เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Prison Simulator นะครับหรือว่าจำลองการเป็นคนคุกรวยไม่ต้องผวนนะครับนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเเกมนี้เนี่ยก็ยังเป็นเวอร์ชั่นทดลองอยู่นะครับ แล้วก็ผมเคยอัดไปแล้วนานมาแล้วนะครับ ก็วันนี้มันมีอัปเดตมานิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละผมว่าเยอะนะครับ ก็เลยเออเอากลับไปเล่นดูนะครับสำหรับการเป็นผู้คุมคุก อะไรคุณผู้ชม
Fedista la makata.
อืมดูก็คือตอนนี้นะครับเราได้รับบทเป็นเอ่อคนคุกนะครับที่ประเทศอเมริกานะครับอเมริกานี่คุกแบบนักโทษนี่หลายสัญชาติมากนะครับคุณผู้ชมนะครับรวมถึงแบบมีพวกพวกคงพวกค้ายา นักเลงจีน นักเลงเม็กซิกันเอ่อในเกมนี้ก็จะมีการสร้างนักโทษแบบบรรดาหลายๆเชื้อชาตินะฮะมีตั้งแต่พวกละตินอเมริกันใช่ไหมเม็กซิกันพวกนี้ชอบค้ายาเออในหนังนี่เม็กซิกันนี่เป็นตัวร้ายคิวบาอะไรเงี้ยพวกนักโทษพวกโหดพวกโหด นะ random
Skidutintana mati satinobe.
โอ้โหนี่ <laughs> นี่เลย นักเลงใหญ่สักลายมังกรด้วยนี่เหมือนเด็กวัดนะเด็กวัดแถวบ้านผมสักลายมังกรทุกคนเลยมังกรทุกคนอยู่เต็มหลังเลยนะฮะทุกคนมีมังกรกันหมดเลยแล้วก็ฟันแทงไม่เข้ากันทุกคนนะฮะคนนั้นอาจารย์นี้คนนี้อาจารย์นั้นสรุปฟันกันไม่เข้าทุกคนเลยนะครับ <laughs> ขออภัยที่ลบหลู่นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะของแบบนี้นะฮะแต่พอผมเห็นนี่คือ คนไทยนะวัยรุ่นไทยที่แบบเชื่อของขลังมากเกินไปนะฮะเอ่อคนพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไปนอนในโรงพยาบาล ไอ ซี ยู กันหมดแล้วนะฮะแบบถือมีดยิ่งเอ่อสงกรานต์ใช่ไหมโอ้โหถือมีดพาอะไรฟันกันเนี่ยพวกนั้นไปต่อยกันที่โรงพยาบาลต่อนะครับทีนี้ต้อนรับเข้าสู่คุกรวยนะครับอ่าเอาก็เราจะเป็นหน้าที่ในการทำผู้คุมนะครับ เป็นผู้คุมนักโทษนะเดี๋ยว
Indomatati.
<laughs> เอ้ย เอ้ย นี่มันเอ่อผู้คุมจากใน Squid Game นะฮะริชาร์ดไบรอัน นะสวัสดีครับ มารายงานตัวครับจ่า
Idasto mitu.
นะผมสบายดี
Midasto mitafa.
พร้อมที่จะทำงานวันนี้แล้วครับจ่าอืมโอ้ในคุกก็จะมี
Demento mitafu.
emergency box ก็คือคุกปกตินี่มีอย่างนี้ไหมคุณผู้ชม อันนี้คือกล่องที่มีปืนนะฮะผมไม่รู้ว่าใช้กุญแจเปล่าแต่ถ้ามันไม่ใช้กุญแจเนี่ยนักโทษเหนียวมาแล้วทุบกล่องนี้ยิงตายเลยนะผู้คุมตายครับเป็นการแหกคุกหมู่ โอ้ให้ผมมาทางนี้ใช่ไหม นี่สวัสดีครับ มารายงานครับหัวหน้า
Ridasto mitafa.
สวัสดีครับหัวหน้า
Miden didasto mitu ridas
รับทราบเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล
endo mitasto.
นักโทษอย่างดี เอาละก็คือตรงนี้เราเคยทำมาแล้วนะคุณผู้ชมผมจะข้ามไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้ภารกิจเราให้ไป ห้องตรวจสอบ นะฮะตรวจสอบพัสดุนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เรียกนักโทษมาปั๊มลายนิ้วมืออย่างนั้นเหรอ อื โอเคก็จะมีญาติญาติส่งพัสดุมาให้นะอ๋อต้องเรียกต้องเรียกนักโทษก่อน ตื่น ว่าไง ท่าทางจะเป็นเพศที่สามนะ ตัวข้างในยังฟิตอยู่หรือเปล่า <laughs> ดูตัดทรงผม ทรงผมมึงนี่แบบ ไม่ใช่ขัดใจแต่แม่นะขัดใจกูด้วย <laughs> ใช่ มึง
Come on then!
โอ้โหทำเสียง อ๋อค้นตัวก่อนค้นตัว อืม ไม่มีอะไรนะไม่มีนะ
Oh, the Firen!
อ่าสวัสดี ฉันเอ่อรู้สึกว่า
Auf!
อยากจะรู้ว่าแม่ส่งอะไรมา แล้วก็เราต้องมาเช็คที่กล่องนี้เอ้ยเช็คที่กระดาษนี้นะคุณผู้ชมนักโทษชื่อมิเชลแฮร์ริส เกิดวันที่เก้าเดือนหนึ่งโอเคลายนิ้วมือ ตรงกันไหม ผมว่าน่าจะตรงกันอยู่นะเอาเป็นว่าผ่านอืม
Oh, Kobonimara!
เอาละสำหรับการตรวจก่อนเข้าคุกขั้นต่อไปคือเอ่อของที่ติดตัวมาด้วยนะคุณแม่ส่ง cherry candy มาให้ เปิดเข้าไปดู <laughs> ไหนเป็น cherry candy จากคุณแม่
Oh, the
<laughs> มาเป็นเข็ม เราจะเก็บเอาไว้เองนะ นายแหละ ติดยาเสพติดไม่ดีหรอก เออแต่ว่าไม่ทันแล้วตอนแรกผมว่าจะส่งนะไอส่งให้ผู้คุมเว้ยแต่ว่าเรากดเก็บไปแล้วคุณผู้ชมครับแต่ไม่ทันละไอ้เหี้ยแม่งเก็บเข้ามาในฝาลูกอมด้วย <laughs> โคตรเร็วเลย ไอ้เปรต ไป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 ปล่อยผ่านไปก็ได้
Oh, Kobonimara!
ไอ้พวกนี้นี่เข้าคุกวันแรกก็เอาเรื่องมันเลยนะไหนมาดูอีกคนนึงเด้เข้ามาเข้ามา เอ้ ว่าไงไอ้แซนด์วิช
Gana Kana tutuna.
มันบอกว่ามันคันตูด <laughs> เฮ้ย my ass itchy itchy แปลว่าคันนะคือมันคันตูดเฮ้ยมึง พูดงี้ผู้คุมได้ไง ฮะขอค้นตัวก่อนดิฮะ มาตัวเปล่าเปล่า
You haven't sakin avatana tupana.
มึงกล้าคุยกับกูเหรอโอ้ยไม่เก๋าด้วย เก๋า
I got you saw Tanatona Dukai.
มีปัญหา โอ้มีปัญหาโอเคโอเคโอเค เป็นพวกโหดเนี่ย นี่ขอดูลายนิ้วมือดิไอ้นี่เป็นคนใต้หรือเปล่านี่บ้านเดียวกันนี่ทำไมโหดงี้นี่ โอเคลายนิ้วมือตรงครับ ไปเลยน้องบ่าวคนใต้ ใต้อเมริกาเนี่ยน่าจะเม็กซิกันนะคนนี้ ไหนดูหน่อยสิเอาอะไรมาบ้างนี่ เอ่ออันนี้เอามาคือครีมอาบน้ำ สำหรับผู้ชายเท่านั้น ไม่เชื่อหรอก ซ่อนอะไรไว้เปล่าฮะ โอเคโอเคแว่นตาอ๋อมีแว่นตา อืมซ่อนอะไรไว้หลังแว่นตาเปล่า โอเค ถือว่าผ่าน
You haven't sakin avatana tupana.
ไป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  เฮ้ยพวกนี้ทำกลางนี่อยู่ในคุกจะกระทืบไม่ย่ำเลย เออเอาละภารกิจต่อไปคือถ้าหากมีเครื่องหมายตกใจคือจะมี side quest นะคุณผู้ชม เพื่อหาตังค์ให้กับนักโทษ โอ้มีภารกิจซ้อมยิงปืนด้วย ไหนดูหน่อยดิ คุกมัน คุกแม่ง ภารกิจเยอะแยะหมด โอ้เราต้องเป็นผู้คุมเราต้องซ้อมยิงปืนยิงเป้าใช่ไหม นี่คืออะไรฮะ You want to skip อ๋ออันนี้คือเวลาว่าง อืมแล้วจะเข้าไปห้องยิงปืนไงวะ จะบอกห้องนี้ อ๋อโอเค เวลาว่างคุณสามารถมาลองยิงปืนได้ อืมเผื่อนักโทษแหกคุกใช่ไหม อันนี้มีการเอ่อจัดสรรอาวุธด้วยนะฮะก็คือผู้คุมต้อง ทำการเอ่อถอดพวกปืนออกมาแล้วก็ฉีดจาระบีใช่ไหมเขาฉีดจาระบีใช่ไหมปืนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันดูแลกันยังไงนะฮะฉีดกันสนิมใช่ป่ะ อ่าโอเค ชิป ไอ้สีแดงนี่คืออะไรวะ ต้องอ๋อต้องเอาสีเขียวมาก่อน อ๋อ โอเค ปืนมีแค่นี้นะ แล้วทำไงต่อ select part โอ้นี่เอาสเปรย์ อืม โอ้โหต้องเขย่าต้องเขย่านะ <laughs> เขย่า อืมโอเคโอเคโอเคโอ้เช็ดแล้วเริ่มใหม่ เช็ดถูแล้วใหม่ขึ้นเรื่อยๆโอ้จนกว่าจะเป็นสีเขียวโอเคครับ รับทราบ ทีนี้คือ ก็เป็นผู้คุมวันหนึ่งนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับ ต้องมานั่งขัดปืนขัดอะไรเออพูดแล้ว <laughs> นึกถึงตอนเรียนรอดอเลย ตอนเรียนรอดอเขาต้องขัดปืนนะคุณผู้ชม นะ ให้นักศึกษาวิชาทหารมาขัดปืนอืมไม่เอี่ยม เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้สะอาดสะอาดเอี่ยมอ่องสะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้ โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย อืมประกอบคืน โอ้สะอาดเอี่ยมอ่อง อืม โอ้เวลาใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ <laughs> ขัดปืน อันนี้หมดเวลาว่างเลยเหรอโอ้ทำเสร็จปั๊บหมด อืมไอ้เชี่ยในห้องนี้แม่งมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย คือนักโทษไม่ต้องโหดขนาดไหนถึงอ๋อที่ว่าเป็นปืนยิงแก๊สน้ำตาวะ ผมว่าน่าจะแก๊สน้ำตาชัวร์ เอาละ quest ต่อไปเวลาว่างเราหมดแล้วคุณผู้ชม เราต้องออกไปที่พื้นที่คุมนักโทษ เอาละสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่คุมนักโทษนะนักโทษบางคนโดนกระทืบอยู่กลางเอ่อลานว่างนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเราต้องตรวจสอบว่าใครกระทืบกัน โอเคสมเหตุสมผลดีนะ แล้วก็ตรงนี้มันอาจจะดูเป็นโซน relax นะแต่ว่าบางทีอาจจะมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น เอาละไอ้พวกนักโทษ ไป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  หมัดมวยหมัดมวยคุณผู้ชมนี่ อ๋อมีสเปรย์พริกไทย
Est ech dal farandikir.
ไอ้เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่กวนตีนกูกูจำได้ไอ้ไม่ใช่นี่ว่า
Amnestimitu.
เฮ้ยโหหน้าตาเหมือนกันด้วย เฮียตัวไหนมันกวนตีนกูวะ ไอ้นี่มี quest ไอ้นี่มี quest ไอ้นี่มี quest ว่าไง ว่าไงบ๊อบ มีปัญหาอะไร
La bido makati.
นะ โอเคโอ้ ผมอยากได้เข็มจากกล่องที่ส่งมาจากพัสดุพวกนี้โอ้โหเฮียมันจะให้เราแบบปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็บอกว่าตรงนั้นไม่มีอะไรนะฮะ โอเคแล้วมันจะให้ตังเรา โอเค
Deste la pata.
เดี๋ยวมาให้แล้วกัน ค่าจ้างยี่สิบห้าบาทโอเคมีคนสู้กันนะ ใครใครใครต่อยกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกไอ้ชิ้นนี่เดินมา ไอ้ชิ้นนี่เดินมาใส่กูเฉยเฮ้ย ชิ้นนี่ ยังไงเฮ้ย ยังไงวะ ยังไงวะเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่ ออกมาแล้วมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ โอ้โหหมัดแย็บหนึ่งสองหมัดแย็บหนึ่งสองไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ย เชี่ยนี่เก๋าเหรอฮะมึงเก๋าเหรอ มึงต้องการอะไร อ๋อ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวกูกระทืบ มึงจะกระทืบใคร มึงจะกระทืบใครมึงจะกระทืบมึง มึงจะกระทืบใคร มึงจะกระทืบ เอาละหมดเวลาพักของพวกมึงละไอ้พวกนักโทษหน้าโง่ชั้นต่ำปลวกหนอนทางบ้านไม่สั่งสอนก็เลยมาเข้าคุกไงฮะวันๆไม่รู้ทำอะไรก่อแต่เรื่องเหมือนออกมาจากรูตูดของแม่แทนที่จะออกมาจากรูจิ๋ม มีปัญหาอะไร มองหน้าหาเรื่องหรือไงฮะไอเด็กทะลุถุงยางมาเกิดไอพวกถุงยางแตก <laughs> มองหน้าหาเรื่องไงฮะ มึงต้องการอะไรต้องการจัดแถวไง พวกเคียนี่ไม่มีระเบียบไม่มีระเบียบ มึงไม่มีระเบียบ มึงไม่มีระเบียบเหรอโอ้ยนี่เป็นหัวหน้าแก๊งครับคุณผู้ชมครับ เป็นหัวหน้าแก๊งในนี้ อืมตื่นขึ้นมาทำไมเอาไรกรวก หลังจากที่หวดลูกพี่มึงไปแล้วมีใครอยากจะขึ้นเสียงอีกไหมฮะ ทำไมมีแล้วก็เงียบปากเข้าไว้แล้วก็ฟังไว้ว่า อ้าว ยังยังกวนตีนกูอีกเดี๋ยวมึงโดนโขยที นะไอ้พวกนี้ไร้วินัยพวกแกน่ะเป็นแค่ไอ้ขี้คุก เขาอยู่นี่ได้เพราะแกทำผิดพลาดเข้าใจไหม นะไม่ต้องถามว่าผมอินอะไรผมโดนรอดอมานะ <laughs> ตอนนั้นไปฝึกเอ่อค่ายค่ายธรรมะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยรอดอแม่งแบบฝึกผมเหมือนเป็น เป็นเหมือนนักโทษเลยอะนะฮะเอาล่ะ <laughs> หัวมันนะครับก็คือเอ่อใจก็นะคุณผู้ชมก็น้องๆหนูๆก็อย่าไปเข้านะครับคุกเป็นไม่ได้ก็อย่าทำผิดทำอะไรเลยนะครับจะทำอะไรจะกระทืบใครนะฮะ ก็ตอนวัยรุ่นเลือดร้อนเข้าใจนะครับแบบลุมกระทืบลุมต่อยกันหลังโรงเรียนนะครับคือถ้าในโรงเรียนยังเคลียร์ได้นะคุณไปต่อยข้างนอกนี่คุณเคลียร์กับโรงเรียนไม่ได้กับผู้ปกครองไม่ได้นะเข้าคุกเข้าสถานพินิจนะฮะก็ต้องระวังกันไว้นะคุณผู้ชมครับนะก็เกลียดใครอยากกระทืบใครสูดหายใจลึกๆนะฮะแล้วไปกระทืบมันเลยทุยนะครับเอ่อแล้วก็เอ่อจะบอกว่า สูดหายใจลึกๆนะฮะแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับถือว่าเออ เราอย่าไปถือโทษโกรธศีลกันเลยนะฮะ สำหรับภารกิจต่อไป ในการหากล่องนักโทษนะ มันบอกว่ามันต้องการเข็มใช่ไหม จัดไป วัสดุจากญาติ เรื่องนี้พูดยาก มันต้องการเข็มหนึ่งอัน โอเค ดูซิว่านักโทษต้องการอะไร อืม อืมกระป๋องปลา <laughs> ญาติใครส่งกระป๋องมาเนี่ย แล้วเปิดกระป๋องแล้วมันปิดกระป๋องได้ไงวะ อะ ถามจริงอืมเป็นซุปไก่อันนี้เป็น chicken and rice นะเป็นแกงกะหรี่ไก่โอเค ส่วนนี้เป็น ถั่วนะฮะมีถั่วไหมญาติส่งถั่วมาให้ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อืมโอ้มีบุหรี่อะ ผิดกฎหมายนะ จอยต์ กัญชา เราจะทำการ เก็บเอาไว้กับตัวเก็บเอาไว้กับตัวคุณผู้ชมนะ ของดีอย่างงี้เก็บไว้กับตัวสิวะ มีอะไรช็อกโกแลตเปล่าไม่มี ครีมอาบน้ำไม่มี กระป๋องไก่ไม่มี กระป๋องทูน่าไม่มี เอ๊ะ เฮ้ยใครเอาใครเอายัดกระป๋องมาบ้านี่มันใบมีดโกนผิดกฎหมายเราต้องเอามาสิวะ เราต้องเอามา อ่าใบมีดโกนมาเอาไปขายนักโทษไง ให้มันปาดคอกันเอง ใช่โอ้ ยาบ้ายาบ้ายานรกเก็บไว้ใช้เอง ในกล่องนี้ไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ตรวจแล้วไม่พบเจอสิ่งผิดกฎหมายครับท่าน <laughs> ไม่พบเจอสุดๆอืมใครอยากอ่านหนังสือวะเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหมหนังสือเล่มนี้โอเค ลูกอมลูกอม อืมเฮ้ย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  อันนี้เข็มใช่ไหม คุณผู้ชม นี่ไง เราจะเก็บเอาไว้ฮะไอไอหมอนนั่นมันอยากได้เข็มใช่ป่ะ มันบอกว่าให้ทำแบบปล่อยผ่านไปได้ไหมใช่ป่ะ ชิบหายแล้วเราเอาเอาเข็มกลับไปคืนได้ไหม <laughs> อดได้ตังค์ฟรีอย่างงี้ ไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้เอง นะ โอเค เอาล่ะเราจะกลับไปที่ quest หลัก ชื่อสวัสดีครับโดนเรียกตัวแล้วเนี่ย สวัสดีครับโอ้ต้องมาที่ cell block อืม คือต้องไปที่ผู้คุมขังถูกไหม จัดไป อ๋อเอ่อภารกิจง่ายๆกับการเช็คคนเข้าห้องอะนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมล็อกเซลล์ด้วย อ่าทุกคนเข้าห้องเข้าห้อง อ่าจะได้นับจำนวนถูก อะไร กวนตีนเหรอมึงกวนตีนเหรอฮะมึงกวนตีนเหรอโอ้มองหน้าโอเคครับภารกิจของเราคือเช็ค
Tur est kere.
เช็คคนหายอ่าหนึ่งคน
Banti patin kongobo.
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเหรอไอ้เหี้ยนี่ขาใหญ่นักเลงเหรอ
Eigen iris
นักเลงเหรอฮะฮะ
Vornen underach.
ไปเข้าห้อง สองสาม
Tisto mitma.
สี่เฮ้ย เอาไอ้เชี่ยนี่เป็น <laughs> อยู่ๆก็แขนเอาแขน ผู้คุม มีคนต่อยกันกูช่วยกูช่วย เราต้องทำไงมีคนต่อยกัน เออเรามีเครื่องช็อต <laughs> เราสามารถเอาเครื่องช็อตไปใช้ระหว่างขี้ได้โอเค อืม หก เจ็ด แปด
Mopesa.
ไปเข้าไป มึงเป็นเชี่ยอะไรฮะ มึงคิดว่ามึงขี้มึงขี้แล้วมึงเก๋าเหรอมึงขี้แล้วมึงเก๋า เออ ห้ามขี้ อ่าเข้าห้องครับเข้าห้อง อ่า โอลาฟ
Akatan me.
เฮ้ยเฮียนี่มัน มันอยากได้เข็มนี่หว่า
Banasada.
ต้องต้องให้เดินกระทืบ ต้องให้โดนกระทืบก่อนไอ้เฮียนี่เยี่ยวใครสั่งให้มึงเยี่ยว ใครสั่งให้มึงใครสั่งให้มึงเยี่ยว ทีนี้ทำการ ขังทุกคน วู้ฮู้วู้วู้ เข้าใจแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้น โอ้ เหมือนกับว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเราเกิดจลาจล โอ้คุกกำลังถูกทำลายชิบหายแล้ว เกิดความชุลมุนมาก ชิบหายแล้ว ทำไงดีเอ่ออย่างแรกเลยคือเราต้องเอ่อหาคนเพิ่มอ๋อแล้วก็ออกไปที่ลานกว้าง ชิบหายแล้วมันกระทืบกันมันเลย เอาละเราต้องการอาวุธที่อยู่ในล็อกเกอร์แกอยู่ไหนเนี่ยเหมือนจะมีการจลาจลเกิดขึ้น แบบโหดจัด เอาปืนโอ้นี่ไงได้ใช้แล้ว emergency box โอ้โห โอเคเรามีปืนอยู่ไอ้เฮียนี่โอ้โห โอมิซามึงหมัดมึง กูมึงมาหมัดกับกูดีกว่าจะหมัดเฮ้ยเรามีสเปรย์พริกไทยสเปรย์พริกไทยอืมฉีดให้ stun จากนั้นไม่รู้ stun ทำไม ว้าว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  แต่เราจะไม่ใช่ความรุนแรงเราไม่ใช่จะไม่ใช่ความรุนแรง โอ้ผู้คุมโอ้โหผู้คุมโดนกระทืบทุกคน จลาจลจัด เอ่อตรงนี้มันโดนปิดนะฮะเราต้องใช้ skill ในการ เอ่อไข ไอ้เหี้ยเป็นนักโทษต้องมาไขเอง อือหือ เราต้องมาไขทีละอัน อึ๊บโอ้ มาไข <laughs> ต้องเป็นโจรซะเอง สอนผู้คุมไม่เป็นโจรใจสุด ทุกคนอย่ากระทืบผม โอ้ แล้วไงเออเราต้อง call for help อ๋อเราต้องการความช่วยเหลือครับเกิดจลาจล มันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เป็นไง มันยากที่จะพูดกับท่าน คน <laughs> มันออกมาเต็มไปหมดเลย โอเค เราต้องไปควบคุมเนี่ยเราต้องไปควบคุมจลาจล ไหนว่าเฮ้ยเฮ้ย มึงมึงมันหนึ่งหนึ่งกับกูเลย มึงยังไง อืมอืม อืม ยังไงฮะมึงยังไง มึงยังไงมึงยังไงมึงยังไง อย่าโคตรวุ่นวายเลย โอ้โว้โว้โว้ โว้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  โว้ เหี้ยคุกแตก คุกแตก มือ แห่มาเต็มคุกเลย ผู้คุมไปไหนหมด ว้าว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  ไอ้ยี่นี่มัน เออ นี่มันตายห่ากันหมดคุกเลยหรือยังไงวะเนี่ย สวัสดีทุกคน โอ้โห ว้าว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  โอ้โห แม่งแม่งเอาไม้มาตีอะไรกันเนี่ย นักโทษยึดคุกไปแล้ว ผู้เล่มึงเข้า <laughs> ยิง ยิงเลียงตัวเลยยี่แลมโบ้ โอ้มีไม้มีอาวุธดีนะมันมันไม่มีปืนสักคน โอ้ความฝันเลยนักโทษแหกคุก ไปอยู่ไหนกันมา โอเคเราต้องกลับไปหากุญแจนะฮะ ต้องกลับไปหากุญแจ โอเคกุญแจกุญแจกุญแจ ว้าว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  ไม่มันออกมาเยอะจังวะอืมอืมกูมีปืน อย่าเข้ามากูมีปืน โอ้หากุญแจหากุญแจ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  ชื่อนี่มันห้องอาหารนี่หว่า อ๋อนี่กุญแจหนึ่งโอเค ว้าวอืมอืมอืมว้าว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 มาไงเนี่ย เราต้องออกมาจากเวิร์กช็อป โอ้โห โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย ว้าวว้าว ไอ้เหี้ยมันมาชุมนุมเหี้ยอะไรกันอยู่ตรงนี้ เออชุม ยิง <laughs> ยิงหัวผู้คุม ขอโทษ โอเค คนเดียวจัด แม่งจัดทั้งคุกเลยนี่หว่าโอ้โหโคตรโหด เราจะมีคุกไว้ทำไมถ้าเราเดินมาฆ่าทุกคนอย่างนี้ก็ได้เออจริง นั่นเด็กคุณผู้ชมจะมีคุกไว้ทำไมวะ เอาล่ะสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว ไอ้นี่ไอตัวล็อกเวนว่ายิงไม่ได้โอเคจบวัน <laughs> จบวัน นักโทษตายทุกคน <laughs> แล้วคุกก็จะไม่มีนักโทษอีกต่อไป โอ้สวยงามมากนะครับทุกคนครับ ยังมีวันที่สามอีกเหรอ แล้วคุกก็กลับมาสภาพปกติเนี่ยนะ อย่าบอกนะว่านักโทษก็กลับมาเป็นปกติ ผมว่าใช่ชัวร์เลยนักโทษกลับมาเป็นปกติชัวร์เลย คืออะไรของมึง นะครับโอเคคุณผู้ชมครับ ก็สถานการณ์นี้ นักโทษแหกคุกนะครับตายทั้งคุกขอจบรายการเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับผมกำลังเอ่ออยากจะไขข้อพิสูจน์มากเลยนะฮะว่า นักโทษมันอยู่กันปกติหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ไอ้ยังนักโทษกลับมาใช้ชีวิตกันปกติ มันคืออะไรวะ พวกมึงเป็นอะไรกันวะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลาเข้ามารับชมนะครับสำหรับเอ่อการ ใช้ชีวิตในนักโทษในคุกนะฮะเป็นผู้คุมที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับความเป็นจริงมันควรจะแบบปิดคุกไปเลยแล้วก็จบเกมไปเลยนะฮะแล้วก็ลงข่าวใหญ่ไปเลยว่าเออนักโทษนี่แม่งตายทั้งคุกผู้คุมก็ตายทั้งคุกนะครับก็เป็นอันจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายครับยังไงครับมึงยังไงฮะเยี่ยมยังไงฮะ